2 keyword นี้ครับสติกเกอร์หรือไอครับลองเดากันเล่นๆคิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรได้บ้างครับ
ไออะไรอ่ะ
โควิดหรือเปล่าไออ่ะ
ไม่แน่นะอาจจะคำถาม in trend ก็ได้สภาผู้ชมเลือก keyword ไอให้ครับ ถามทั้งสองท่านเคยทานยาที่ชื่อว่าชวนป๋วยปี่แปะกอไหมฮะ
ชอบมากกินได้เลยเหมือนน้ำเชื่อมอีดอกของเล่นคนอ้วนอย่างนั้นนะกินได้ทั้งวันเกี่ยข้าวก็ได้เลยอร่อย
ไม่เคยกินชวนป่วยไม่เคยกินชวนป่วยเลย
ถือว่าเป็นโชคดีของพี่บลอสซัมไปนะครับผมเพราะคำถามข้อนี้เกี่ยวข้องกับยาแก้ไอชวนป๋วยปี่แปะกอนั่นแหละคำถามมาเลยเราถามว่า
อืม
อืม
ยาแก้ไอชวนป๋วยปี่แปะกอของเนียมเจือมตราลูกกตัญญูเขาไม่มีส่วนผสมของอะไรจาก3ตัวเลือกนี้เขาไม่มีชวนป๋วยหรือเขาไม่มีปี่แปะหรือเขาไม่มีกอ
ฉันว่าเขาเล่นคำในภาษาจีนแต้จิ๋วชวนป่วยก็คือแปลว่ายาปีแปลว่าแก้รักษากอแปลว่าไอยารักษาอาการไอ
ดังนั้นขอสรุปยืนยันคำตอบครับตอบว่ายาแก้ไอชวนป๋วยปี่แปะกอเขาไม่มีส่วนผสมของข้อไหนตอบว่า
กอ
กอเป็นคำตอบที่ถูกครับ มันไม่มีส่วนผสมของกอฮะอธิบายอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพนิดนึงแล้วกันนะครับ อธิบายอย่างนี้ในส่วนของชวนป่วยนั้นคือภาพซ้ายนะครับส่วนปีแปรคือรูปทางขวานะครับผมมันเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนั่นแหละไอตัวชวนป่วยเนี่ยส่วนปีแปรเนี่ย
อืม
ถ้าเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษคือโลควอตนะครับผมเป็นพืชชนิดหนึ่งของทางจีนนะฮะส่วนกอในภาษาจีนนั้นแปลว่าเหนียวข้นก็คือการที่ยามันเป็นตัวยาน้ำเชื่อมนั่นแหละก็เลยเรียกมาว่าชวนป๋วยปีแปรที่เหนียวเหนียวนั่นเอง
อืม
สนับสนุนโดย Oversea Interfruits
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ